เราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยครับคุณผู้ชมเรื่องของการควบคุมไฟป่า แน่นอนว่าในตอนนี้เนี่ยเราเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้ว แต่ปัญหานี้ยังคงอยู่นะครับกรมอุทยานเนี่ยก็สามารถควบคุมไฟป่าในพื้นที่ผืนป่าตะวันตกปีนี้ลดลงร้อยละ สี่สิบ จากความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับ นายนฤพลครับทิพย์มนทาผู้อำนวยการสำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับท่านก็กล่าวบอกว่าจากข้อมูลของสำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่าพบที่ผ่านมาครับพื้นที่อนุรักษ์ในผืนป่าตะวันตกประสบกับปัญหาไฟป่าเป็นอย่างหนักในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ป่าที่เชื่อมโยงกับหลายพื้นที่เลยครับภาพรวมไฟป่าผืนป่าตะวันตกปีนี้คลี่คลายได้ด้วยการบูรณาการทุกภาคส่วนจนทำให้ไฟป่าในผืนป่าตะวันตกสามารถควบคุมได้เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาลดลงนะครับร้อยละ สี่สิบ ก็ถือเป็นการแก้ไขปัญหาได้ดีแต่ยังพบอุปสรรคการดับไฟครับนั่นก็คือการเดินทางเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวเนื่องจากสภาพเนี่ยเป็นพื้นที่ทางน้ำการเดินทางของเจ้าหน้าที่นะครับก็โอ้โหกว่าจะไปถึงก็ใช้เวลานานแล้วก็ยากลำบากด้วยนะครับก็เป็นอุปสรรคสำคัญในการเข้าไปดับส่วนสาเหตุไฟป่าในผืนป่าตะวันตกเนี่ยก็เกิดจากการล่าสัตว์นั่นเองนะครับการเผาเพื่อเก็บหาของป่าแล้วก็การเผาเพื่อให้เกิดทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์เพราะว่าประชาชนเนี่ยเลี้ยงปศุสัตว์แบบปล่อยให้หากินตามธรรมชาติและลักลอบจุดไฟเผาป่าให้ป่าเนี่ยมีความโล่งและมีสภาพเป็นทุ่งหญ้าเพื่อให้หญ้าเนี่ยเกิดขึ้นใหม่กลายเป็นแหล่งอาหารปศุสัตว์ในพื้นที่เพื่อลดต้นทุนการเลี้ยงสัตว์แต่กลับมาทำให้เกิดไฟป่าลุกลามเป็นบริเวณกว้างยากต่อการควบคุมนะครับ
ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่าย้ำเลยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเกิดปัญหาไฟป่าในพื้นที่ต้องใช้วิธีการจัดการโดยการบูรณาการของทุกภาคส่วน แล้วก็การมีส่วนร่วมของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานีควบคุมไฟป่า การจัดทีมเดินเท้าเสือไฟเข้าไปควบคุมเพลิง พร้อมกับการนำเฮลิคอปเตอร์นะคะจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้ามาช่วย ซึ่งมันเป็นการปฏิบัติงานทั้งทางบกแล้วก็ทางอากาศ